สวัสดีครับ น้องๆนักศึกษาทุกท่าน คลิปนี้จะเป็นการรีวิวสั้นๆ ประกอบการเรียนหัวข้อ Occupational Lung Disease นะครับ ว่าด้วยรอยโรคที่ชื่อว่า Progressive Massive Fibrosis หรือเรียกสั้นๆว่า พี เอ็ม เอฟ น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Pneumoconiosis หรือโรคปอดในกลุ่ม Restrictive Lung Disease ที่มีสาเหตุจากการสูดดม Mineral Dust กันไปแล้ว คงจะสังเกตใช่ไหมครับ ว่าโรคในกลุ่มนี้เมื่อ progress ไปเรื่อยๆ สุดท้ายผู้ป่วยจะลงเอยด้วยพยาธิสภาพแบบเดียวกัน คือเป็น progressive massive fibrosis ดังนั้น progressive massive fibrosis จึงเป็น final common path หรือเป็น advanced form ของโรคในกลุ่ม pneumoconiosis นั่นเอง โดย สอง โรค most common ที่ทำให้เกิด พี เอ็ม เอฟ คือ Coal Worker Pneumoconiosis หรือ ซี ดับเบิลยู พี กับ Silicosis ถ้าน้องจำได้ chronic form ของแต่ละโรคเนี่ยมีจุดเด่นคือการสร้างพังผืดหรือ fibrosis ใช่ไหมครับ และเราเรียกชื่อ chronic form โดยใช้คำว่า complicated เติมนำหน้าชื่อพวกมันเป็น complicated ซี ดับเบิลยู พี และ complicated silicosis ตามลำดับ และเมื่อใดก็ตามเมื่อ complicated pneumoconiosis นั้นมีการรวมตัวของ fibrosis เป็นก้อน หรือที่เรียกว่า conglomerate mass จนมีขนาดใหญ่มากพอ เราเรียกก้อน fibrosis หรือ scar อันนั้นว่า progressive massive fibrosis คำว่าใหญ่มากพอนั้นต้องใหญ่แค่ไหนล่ะ ตัวเลขนี้คงต้องจำกันนิดนึงครับ ถ้าเป็นนิยามของหมอรังสี เขายึดเอา radiographic opacity ที่ขนาดอย่างน้อย หนึ่ง เซนครับ ถ้าเป็นนิยามของหมอ patho ให้ยึดเอาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เซน เมื่อวัดใน tissue specimen ถึงตรงนี้หลายคนคงสงสัยครับ ทำไมตัวเลขเป็น หนึ่งถึงสอง ไม่ใช่ตัวเลขเดียวล่ะ คำตอบคือขึ้นกับแต่ละสถาบันหรือตำราครับ ว่าจะใช้ตัวเลขไหน ตามข้อมูลของ National Institute for Occupational Safety and Health หรือ NIOSH ของอเมริกาเนี่ยระบุว่า Expert ส่วนใหญ่เขาใช้ตัวเลข cut off ที่ หนึ่ง เซนครับ เหมือนของหมอรังสีนั่นเองครับ จำง่ายๆครับ Progressive Massive Fibrosis คือ progress มากๆ จนกลายเป็น mass of fibrosis นั่นเองครับ ตำแหน่งที่มักพบ พี เอ็ม เอฟ คือบริเวณ upper lung zone ได้แก่ upper lobe และ upper zone ของ lower lobe คำถาม น้องๆพอจะทราบเหตุผลไหมครับ ทำไม พี เอ็ม เอฟ มักเกิดบริเวณ upper lung zone เก่งมากครับ ตอบในใจกันได้ถูกต้อง เหตุผลคือ ซี ดับเบิลยู พี กับ Silicosis เนี่ย มันมักพบบริเวณ upper lung zone ใช่ไหมครับ และทั้งคู่ progress เป็น พี เอ็ม เอฟ ได้ ดังนั้น พี เอ็ม เอฟ ย่อมพบได้บ่อยบริเวณ upper lung zone ตามไปด้วย Pathogenesis ของ พี เอ็ม เอฟ ขึ้นกับ สอง กระบวนการสำคัญครับ คือ หนึ่ง Immunological มี macrophage เป็น key inflammatory cell เช่นเดียวกับ pneumoconiosis อื่น ๆ และ สอง mechanical อย่างไรก็ตามเราจะไม่กล่าวถึงในคลิปนี้นะครับ ก้อน พี เอ็ม เอฟ ไม่จำเป็นต้อง solid เสมอไป ตรงกลางก้อนอาจเกิด cavity จากการที่มี ischemia แล้วทำให้เกิด necrosis ตามมาได้ เหตุผลคือเวลาก้อนประกอบด้วย fibrosis มากๆเนี่ย vascular supply มันจะเข้าไปไม่ถึงตรงกลางๆก้อนครับ นอกจากตัว พี เอ็ม เอฟ เองเนี่ยจะทำให้เกิดอาการแบบ restrictive lung disease ของผู้ป่วยแย่ลงแล้วเนี่ย มันยังเพิ่ม risk ในการ develop chronic bronchitis emphysema และ tuberculosis มากกว่าคนทั่วไปอีกด้วย ถามว่า สาม โรคนี้ต้องจำเพิ่มไหม ไม่ต้องครับ เพราะน้องรู้จากคลิป Occupational Lung Disease มาแล้วว่า ซี ดับเบิลยู พี นั้นเพิ่ม incidence ของ chronic bronchitis กับ emphysema ในขณะที่ silicosis เพิ่ม risk ของการเกิด tuberculosis เห็นได้ชัดว่า พี เอ็ม เอฟ นั้นเพิ่มโอกาส develop ทุกโรคนั่นเอง อุปมาอุปไมยกับเกมออนไลน์ก็เหมือนอาชีพคลาสสุดท้ายครับ เลเวลตันเนาะ มี skill ของทุกสาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็น พี เอ็ม เอฟ ที่มี tuberculosis เนี่ย infection ซ้ำเติมเข้าไปเนี่ย ก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสในการจะเกิด central necrosis เนี่ยมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามตัว พี เอ็ม เอฟ alone เนี่ยไม่เพิ่ม risk ของการเกิด lung cancer นะครับ และสุดท้ายที่อยากให้ทราบคือ พี เอ็ม เอฟ นั้นน่ะอาจทำให้เกิด pulmonary hypertension และ cor pulmonale ตามมาได้ ดูรูป histo ซ้ายมือกันหน่อย กำลังขยายขนาดกลางนี้นะครับ น้องจะเห็น silicotic nodule ครับ ลักษณะเป็นก้อน fibrosis รูปร่างค่อนข้างกลม ขอบเขตชัดเจนนะครับ หลายๆ อันเนาะ embed อยู่ใน background ที่มี chronic inflammatory cell infiltrate สังเกตว่า nodule เหล่านี้นะครับ มันเริ่มมารวมตัวกัน มันเริ่มมาเชื่อมกันครับ ลักษณะแบบนี้เข้าได้กับ complicated silicosis และเมื่อ complicated silicosis นี้รวมตัวกันมีขนาดใหญ่ถึง หนึ่ง หรือ สอง เซนเมื่อไหร่ ก็เรียกว่าเกิด progressive massive fibrosis นั่นเอง ก็ขอจบคลิปสั้นๆเกี่ยวกับ Progressive Massive Fibrosis แต่เพียงเท่านี้ สำหรับน้องนักศึกษาแพทย์สามารถเข้าไปศึกษาคลิปเกี่ยวกับ Progressive Massive Fibrosis ต่อได้ใน เค ซี Moodle นะครับ พี่เตรียม Digital Slide Demonstration ให้แล้ว ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนพาโถ สวัสดีครับ